ท่ามกลางการต้อนรับของมวลชน
สวัสดีครับมาสอนวิธีการสมัคร Gmail นะครับ
และมีการขออภัยในความไม่สะดวกที่ต้องมีการปิดถนนในย่านธุรกิจสำคัญใจกลางกรุงเทพ
รวดเร็วนะครับ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะทุกห้างสรรพสินค้าในย่านนี้ยังคงเปิด
กด Google นะครับ ถัดไปครับสร้างครับ
ให้บริการตามปกตินะคะ
แล้วก็พิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรนะครับ
สำหรับบรรยากาศล่าสุดที่เวทีปทุมวันนะคะขณะนี้นายสาธิตวงศ์หนองเตยแกนนำกปปสที่ดูแลเวทีที่แยกปทุมวันกำลังขึ้นเวทีปราศรัยนะคะ
นี่ครับ พอกดพอทำเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็กล่าวถึงกรณีที่ทางการถ่ายทอดสัญญาณของบลูสกายมีปัญหานะคะและเรียกร้องไปทางกสทชให้มีการแก้ปัญหาเรื่องของการถ่ายทอดสัญญาณนะคะ
กดนี่เลยครับ ไอ้ตรงนี้นะครับไม่ต้องเอาเหมือนผมก็ได้นะครับเอาแบบอื่นก็ได้
เพื่อให้การชุมนุมของผู้ชุมนุมนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ผมเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเป็น
คุณกิติคะ
ขอบคุณครับคุณธรรมดีครับ ในบริเวณใกล้เคียงอีกแห่งหนึ่งและก็อยู่ใจกลางย่านธุรกิจก็คือสีลมนะครับวันนี้กปปสตั้งเวทีที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก
กดถัดไปครับ
ติดตามรายงานสดที่นั่นกับคุณที่คำพรอยู่กำเนิดนะครับ คุณที่คำพรครับ
แล้วมันก็จะมีเขียนอะไรมาให้คุณก็เขียนตามเลยครับ
ค่ะคุณกิติคะมวลชนที่เวทีสวนลุมพินีที่แยกศาลาแดงนั้นยังคงชุมนุมปักหลักค้างคืนกันอยู่ที่นี่นะคะตามแนวทางของแกนนำเช่นเดียวกับอีกหลายเวทีหลักหลายแห่งทั่วกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งกลางคืนแบบนี้นะคะมวลชนเองก็นอนกันอยู่ตามพื้นที่ต่างๆซึ่งกาดเองก็ต้องดูแลความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่และเพิ่มกำลังเป็นพิเศษนะคะวางกำลังโดยรอบพื้นที่มากกว่าหนึ่งร้อยนายค่ะขณะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั้นได้เตรียมพร้อมบุคลากรทั้งแพทย์และพยาบาลนะคะรวมไปถึงห้องฉุกเฉินที่เปิดตามปกติ
แล้วคุณกดถัดไปครับ แล้วคุณก็รหัส เสร็จแล้วมันจะมีคำตอบมีอีเมลสำรองนะครับ คุณตอบว่าไม่นะครับ อีเมลสำรองคุณกดมั่วๆเลยครับ gmail
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ภาพล่าสุดณเวลานี้นะคะของมวลชนกปปสที่แยกศาลาแดงมวลชนเดินทางสมทบต่อเนื่องตลอดช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะปักหลักและกระจายอยู่ในรอบพื้นที่นะคะตั้งแต่แยกศาลาแดงยาวไปถึงแยกอังรีดูนังและถนนสีลมเวทีหลักมีคนสำคัญและแกนนำผลัดกันขึ้นปราศัยและแสดงความเห็นทางการเมืองสลับกับกิจกรรมบันเทิงเป็นระยะอาทินายสุริยะสายกตศิลานายแทนคุณจิสระโดยประเด็นสำคัญนะคะแล้วก็แนวทางของเวทีสวนลุมพินีนั้นจะยึดและดำเนินการตามเวทีหลักที่แยกปทุมวันโดยเมื่อช่วงเย็นวันนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายกรจาติกะวณิชแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ได้ปรากฏตัวทักทายและพบปะผู้ชุมนุมที่เวทีสวนลุมพินีแต่ว่าไม่มีการขึ้นเวทีปราศัยแต่อย่างใดค่ะขณะที่บรรยากาศโดยรอบพื้นที่นะคะห้างร้านเอกชนส่วนใหญ่ยังคงเปิดให้บริการตามปกติอาทิสีลมคอมเพล็กซ์ห้างเซ็นทรัล
สร้าง ถัดไปครับ แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษขึ้นมาให้คุณก็ คุณก็เขียนตามแล้วภาษาอังกฤษ แล้วคุณก็รอนะครับ นะพอขึ้นมาอย่างนี้นะคุณกดอันนี้นะครับ แล้วคุณก็กด เสร็จ แล้วคุณก็กด เสร็จการตั้งค่าแล้วคุณก็กดกลับ และอีเมลคุณครู และและอีเมลของคุณก็
และมีลูกค้ามาใช้บริการจำนวนมากส่วนโรงแรมดุสิตธานีนะคะได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและมีการตรวจค้นคนเข้าออกปิดประตูทางเข้าออกเหลือเพียงแค่สองประตูหลักเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากโรงแรมยังคงเปิดให้บริการตามปกติและมีลูกค้าพักอยู่จำนวนหนึ่ง
จะมาปรากฏ ตรงนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อย่างไรก็ตามค่ะการเดินทาง